ร้านที่ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นร้าน 2 ยูโรนะครับ C'est 2 euros นะครับ ร้าน 2 ยูโรที่เมืองสตราสบูร์กนะครับ หรือว่าเมืองอื่นๆก็มีด้วยนะครับ ในฝรั่งเศสสามารถหาซื้อร้าน 2 ยูโรได้นะครับ ในร้านจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นของเหมือนคล้ายๆร้าน 20 บาทบ้านเรานะครับ แต่ก็อาจจะราคาไม่เท่ากัน 2 ยูโรก็ประมาณเกือบ 80 บาทนะครับ ก็สำหรับที่นี่ก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็มีของน่าสนใจหลาย ๆ อย่างในทุกหมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เครื่องแต่งกายเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ ของเล่นเด็ก อุปกรณ์การครัว ส้อม มีดต่าง ๆ นะครับ เครื่องเขียนผลิตภัณฑ์ห้องน้ำนะครับ อย่างเช่น ยาสระผมเจลล้างหน้า หรือว่าจะเป็นแชมพู หรือว่าจะเป็นเจลใส่ผมนะครับ ของอุปกรณ์จิปาถะต่างๆ ถังขยะ กล่องใส่อาหาร ทัพเปอร์แวร์กล่องพลาสติก ถังขยะอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมไปร้าน 2 ยูโรมานะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองสตราสบูร์กนะครับ ดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ได้ตัวนี้นะครับเป็นที่ใส่ชานะครับ ก็คือว่าตรงนี้จะไปเสียบไว้กับแก้วนะครับ แล้วก็ใส่ผงชาลงไป หรือว่าดอกเก๊กฮวยนะครับ ก็เราก็เทน้ำร้อนตามลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2 ยูโรนะครับ มาตรฐานก็สำหรับใส่อาหารได้นะครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ éponge นะครับ ก็คือว่าไว้สำหรับขัดกระทะขัดหม้อในส่วนที่ไหม้หรือว่าส่วนที่มีเศษอาหารติดนะครับ มีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นอยู่ที่ 2 ยูโรไม่แพงเลยนะครับ นี่นะครับ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นทิชชู่เปียกนะครับ ทิชชู่เปียกตัวนี้อยู่ที่ 2 ยูโรนะครับ 2 ยูโรนะครับ ก็มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ทิ้งลงไปในชักโครกนะครับ แล้วก็อย่าไปทิ้งในที่สาธารณะเพราะว่าเป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับ 2 ยูโรไม่แพงเลย ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ 8 ยูโรที่ได้มาในวันนี้ก็คือจะเป็นที่ล้างผักสลัดหรือที่คลุกสลัดนั่นเองนะครับ เป็นเหมือนกะละมังเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ระบุไว้ว่าสำหรับใส่อาหารรับประทานได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเอามาแช่ผักเอามาล้างผักนะครับ ก่อนสำหรับใส่ในซิงค์นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 2 ยูโรนะครับ ผมก็ไปซื้อมา 8 ยูโรทั้งหมดนะครับ ก็เดินเข้าไปมีของที่น่าสนใจหลากหลายมากมายนะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับเผื่อมาเที่ยวฝรั่งเศสหรือว่าแม่บ้านนักศึกษาที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับ ร้าน 2 ยูโรนะครับ ที่เมืองสตราสบูร์กหรือว่าที่เมืองอื่นก็มีด้วยนะครับ ร้าน 2 ยูโรนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ